ครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า shindo life กันเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา สอนวิธีฟาร์มนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ผมแบบ พื้นฐานนะครับ คือตอนเริ่มต้นนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ถึงจะเริ่ม300นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ถ้า ท่านผู้ชมขึ้นเป็นรูปบะหมี่แบบนี้นะครับ ผมก็ ให้เรานะครับไปที่ร้านราเมงนะครับ ผม คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ คือนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ให้เรามาที่ร้านราเมงแบบนี้นะครับ ก็จะมีตารางธาตุไฟแล้วก็ดินแล้วก็ น้ำแล้วก็ ลมแล้วก็สายฟ้านะครับ ผมก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวไปสอนวิธีฟาร์มก่อนนะครับ ผมก็ ครับให้เราไปที่ตรงนี้ผมที่จะมีรูปแบบนี้ครับ ผมแบบเป็นมือแบบชี้ครับ ผม ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ คือมันยัง สองแบบก็คือตรงนี้กับอีกแบบนึงครับ เดี๋ยว วิธีฟาร์มไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ผมไม่ใช่ตรงนี้นะ คือมันมีอยู่หลายที่เหมือนกันครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอหาที่ก่อน แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ นี่ครับนี่ครับนี่มันจะเป็นแบบนี้ โอเคนี่ไง แล้วผมก็ให้เรานะครับ ตีไปเรื่อยๆผมตีไป มันก็อาจจะนานนิดนึงนะครับ ผมก็มันมีวิธีฟาร์มสองแบบนะครับ ผมก็อันนี้นะครับคือให้เรา AFK ไว้ครับ คือง่ายๆผมอันนี้ คือเราตีไปเรื่อยๆผมนี่ครับ ค่า EXP ก็จะเพิ่มข้างล่างนะครับ ผม ก็ข้างล่างเลยนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับผมก็ง่ายๆครับผมโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีฟาร์มต่อไปก็คือนี่ครับผมจากคนที่เดินตรงนี้นะครับ ผมก็มันจะมีแบบนี้นั่นๆอันนี้นะครับ ผมก็มีพิมพ์นี้นะครับ ก็ดาวสีฟ้าแล้วก็ดาวสีแดงนะครับ ผม ก็ให้เราคุยกับเขาเลยครับ ผมนี่ครับผมเขาจะหันหน้ามาหาเรานะครับ แล้วก็คุยกับผมแล้วก็บอกว่า โอ้ไม่ก็นี่มันนินจานี่นะครับแล้วก็ให้เรานะครับ แล้วเขาจะให้เรานะครับ ไปฆ่านินจานะครับ คือเป็นคัมภีร์นะครับ ผม ก็คือเป็นรูปคัมภีร์นะหน้านะครับ ผมก็จะให้เราไปฆ่านะครับ ผมก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอใช้ skill สายฟ้าวิ่งแบบ The Flash ก่อนนะครับ นี่ครับผม ก็นะครับ เดี๋ยวผมขอสู้แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ ก็ แป๊บนึงนะครับ ผมก็ โอเคครับ ผมก็แป๊บนึงครับผมขอสู้กับเขาแป๊บเดียว ผมโอ้ไปไปไปนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน นี่ขึ้นเขาก่อนแล้วก็ชาร์จตรงนี้เลย แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอแปลงร่างอีกร่างหนึ่งก่อนนะครับ ผม โอเคนะครับโอเค แปลงร่างอีกร่างหนึ่งแล้วครับผม โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะขอส่งเขาไป อีกโลกนึงก่อนนะครับ ผมโอเคไป ออกไปนี่ประมาณนี้ จัดการแข็ง สายฟ้า โอ้ย อยู่ไหนแล้ววะ เอาสำเร็จแล้วสำเร็จ quest แล้วนะครับ ผมก็ถ้าเราฆ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็เราจะได้ค่า EXP มานะครับ ผมก็นี่ครับผมเพิ่มมาแล้วนะครับ จาก300เป็น302นะครับ ผมก็นะครับ เดี๋ยวขอพาไปอีก quest หนึ่งเลยนะครับ ผม quest คัมภีร์เสร็จไปแล้วนะครับ ผมต่อไป quest อะไรนะ อ๋อต่อไป quest ดาวครับผม quest ดาวสี ฟ้ากับสีแดงนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอขึ้นไปหาเขาก่อน นะครับผมก็มัน ผมไม่รู้นะครับว่าคัมภีร์สีแดงไปแล้วยังนะครับ คือตอนเกาะคือตอนนี้คือเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับผมก็ นะครับอันนี้คือให้ไปทำอะไรนะ ให้ไป ถึงนี้โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ขอใช้พลังก่อน โอเคแล้วก็ให้เรานะครับมาตรงนี้เหรอ ให้มา โอเค อ๋อให้มาทำความสะอาดนี่เอง โอเคต่อไป แป๊บนึงขอชาร์จพลังวิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้วิ่งเร็วๆเนาะ แป๊บนึงนะครับขอชาร์จพลังค่ายินยางก่อนเนาะ ค่า mastery ผมเรียกว่ายินยางก็ได้ ให้เรามาทำความสะอาดใช่ไหมโอเคทำความสะอาดเช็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 ด โอเคไปละ วิ่งต่อ อยู่ไหนอะอ๋อนี่ไงฟิววี โดดไม่ติดโอ้โอเคมาแล้ว โอเคทำความสะอาดทำความสะอาดลบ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  โอเค อะไรอีกอะอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น โอเคอยู่ตรงนี้อีกเหรอโอ้วนอีกรอบหนึ่ง เช็ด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  ที่ไหนอีกที่ไหนอีกที่ไหนอีก ตรงนู้นตรงนู้นโอ้ย โอเคเช็ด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  เช็ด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  โอเคตรงนู้นโอ้ยโอ้ยมันค้าง โอ้ย โอเค มาต่อมาต่อชีเว็บเอานี่มันวนกันเหรอเนี่ย ชีเว็บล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 บ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผมเข้ามาในโลกแล้วเนี่ย อะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อผมเข้ามาในอีกโลกนึงนั่นเลย เดี๋ยวขอเช็ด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  โอเคแป๊บนึงนะครับผม เมื่อกี้นี้น่าจะเป็นผมมั้งนะหรือไม่รู้เหมือนกันนะครับเมื่อกี้คืออะไรนะ คือผมจำได้ว่าถ้าเราวัน ใช้ skill ไอ้นี่แล้วนะครับคือจะ skill up แล้วใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยว แล้วมันก็จะให้อะไรเรา ให้เรา warp อีกรอบหนึ่งอ่ะ ก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมก็มันคืออะไรนะโอเค เสร็จแล้วนะครับก็เราก็จะได้เลเวลมานะครับผมนี่ครับผมเป็นเลเวล3เลเวล303นะครับต่อไปดาวสีแดงโอเคผ่านมาพอดีโอเคครับผม รับดูนะครับผมคืออะไรนะครับ โอเค ให้เรานะครับไปไหนนะ อ๋อนี่ส่งของอ๋อโอเคโอเค ส่งของครับผมส่งของแป๊บนึง ที่ว่าแปลงร่างก่อนฟรี ไปส่งของแป๊บนึงครับผมส่งของ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับผ่านมาบ้านไปครับ อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่นู่นครับอยู่นู่นไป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  วิ่ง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  วิ่งกับผมวิ่งโอเคโอ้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  ชเว็บโอเคขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเอาหน้าจอค้างอีก โอเคเดี๋ยวขอส่งของหน้าบ้านก่อนนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอตัดตอนนี้ผม ส่งหน้าบ้านเสร็จแล้วเนาะโอเคเอาตัดกันเลยนะครับ โอเค1 2 3โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับก็เหลือแค่อันเดียวแล้วนะครับผมเดี๋ยว ขอไปส่งเลยนะครับผมแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ โอ้ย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 เอาไม่ขึ้นอีกโอเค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 ติดบัตรอีกโอเคนะครับก็อันเดียวแล้วนะครับก็ นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะสรุปให้ฟังนะครับผมก็คือนะครับ มันจะมี quest อยู่ประมาณ4นะครับผมก็คือวิธีทำเลเวลก็คือมี quest กัมพีนะครับผมแล้วก็ quest ดาวสีฟ้าแล้วก็ดาวสีแดงแล้วก็ฟาร์มกับอันนี้นะครับผมก็คือให้เราต่อยอันนี้นะครับ นี่ผมแล้วก็ค่า XP ก็จะขึ้นแต่มันน้อยนะครับแต่ก็ ใช้ได้อยู่นะครับก็ นะครับก็ถ้าผมข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ ก็ส่วนเรื่องนี่นะครับก็ ไปสุ่มกันได้นะครับผมก็นะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปหาอะไรทำก่อนดีไหมโอเคไปหาอะไรทำก่อนก็ได้ โถ่เอ้ย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรทำแป๊บหนึ่ง เอาแบบนี้ดีกว่าไหม ไปแกล้งคนที่กำลังฟาร์มไม่เอา แกล้งดีไม่เป็นไรมาเดี๋ยวลองโชว์ skill แป๊บหนึ่งก็ได้ อันนี้นะครับก็คือ skill V นะครับผมก็เดี๋ยวขอกดชาร์จก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับผม ขอกดชาร์จแป๊บเดียวนะครับผม โอเค ถ้าผมกด R ก็คือ skill สายฟ้าวิ่งเร็วนะครับ ก็ถ้าเราไปถูกเขาแล้วผมก็จะปล่อยสายฟ้าเข้าไปนะครับส่วน skill T นะครับก็เป็น skill ปล่อย ออกไปนะครับผมแบบ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอชาร์จต่อด้วยนึง โอเค ครับต่อไป skill Y นะครับผมก็ถ้าเราปล่อยลงไปก็จะเป็นการปานะครับปาอะไรบางอย่างไปนะครับเป็นสายฟ้านะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมส่วน skill F ก็คือเปล่งพลังสายฟ้าผมย่าอะไรประมาณนี้ครับผม ย่า ประมาณนี้เลยครับผมต่อไป skill G นะครับผม แล้วก็จะปล่อยอะไรบางอย่างออกไปนะครับแบบนี้เลยนะครับผม พิ้วไปแบบนี้นะครับผมต่อไปนะครับแป๊บนึงนะครับผมชาร์จแป๊บเดียว ครับผมโอเคต่อไป skill V นะครับที่ผมมีอยู่นะเป็นเนตรนะครับผมอันนี้นะข้างล่างจะเป็นเนตรแล้วนะครับผมไม่ใช่ธาตุแล้วนะ โอเคนะครับ skill V ชื่อว่าเหมือนกับ เป็นการอะไรต่างๆครับคือแบบมี ปล่อยอะไรออกไปนี่ครับเพื่อแบบส่ง คู่ต่อสู้ของเราไปอีกโลกหนึ่งครับผมส่วน skill B นะครับเป็น skill แช่แข็งนะครับผมก็ โอ้โห โอ้โห ใจเย็นๆหน่อย เนี่ยกำลังรีวิว skin ไม่ใช่ skin ดิ กำลังรีวิว skill อยู่ ใจเย็นๆหน่อยดี หวัดดีเพื่อนช่วยหน่อยดี โอเคนี้ดีกว่าครับผมก็ skill B นะครับ ก็เป็น skill แบบพื้นน้ำแข็งครับ ก็คือถ้าใครมาถูนะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำแข็งไปเลยนะครับ ผมนี่ครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็ครับ skill C นะครับ ผมก็เป็น เดี๋ยวขออยู่ห่างๆก่อนดีกว่านี้ไหมเนี่ย นะครับ ผมเดี๋ยวขออยู่ห่างๆดีกว่าเนาะ ไม่เป็นไรเข้าไปกันแล้วโอเค รีวิวกันต่อ เฮ้ย ตื่น ตื่นหนูเพื่อนนั่งข้างๆแล้ว โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ skill C นะครับ ก็จะเป็นการชาร์จนะครับ ผม ถ้าผมนะครับกดเลื่อนไปข้างบนนะครับ อันนี้นะครับ ก็เราก็จะแปลงร่างเป็นเพิ่ม stat ต่างๆเป็น 2,000 นะครับ ผมโอเคนะครับ เดี๋ยวรีวิว skill อะไรนะ แป๊บนึงนะ skill อะไรอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอกลับไปเหมือนเดิมก่อนแป๊บนึง โอเค skill N นะครับผม โอเคนะครับ ก็นี่นะครับ ผมก็เป็นการแบบนี้นะครับ ผมก็เหมือนกับอะไรบางอย่างครับ ผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดทุกปุ่มที่กดได้กด dislike นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวขอไปกินราเมงก่อน หิวราเมง เฮ้ย ราเมงถ้วยหนึ่งครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย